รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ 14 เมษายน 2566 ปุ๊กสมาพรชิวกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวนะคะ วันศุกร์ก็ขอให้เป็นวันศุกร์ที่มีความสุขกันมากๆนะคะ วันนี้ในรายการค่ะ เรื่องราวดีๆ ที่น่าสนใจและทำให้การทำเกษตรเป็นเรื่องง่าย มีมาฝากอัดแน่นเต็มรายการเลยนะคะ ในช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อันนี้ซื้อที่ไหนอ๋อเดี๋ยวเราไปซื้อมั่ง
อ๋อ อันเนี้ยเราซื้อมาตอนเราไปเที่ยวต่างจังหวัด เป็นของเกษตรกรสปกทำเองเลยนะ
โหอย่างนี้ก็อยู่ไกลอะดิเราคงไม่ได้กินแล้วอ่ะ
ใครบอกนี่ไม่รู้เหรอสปกเขาเปิดขายออนไลน์แล้วนะ นี่เลยแค่คลิก www.alo.go.th/coopshop แล้วก็กดเข้าไปเลือกสินค้าได้เลย ช็อปเลยไหม
จ่ายเงินแล้ว
วันนี้พาคุณผู้ชมมาแอ่วน่านนครเก่า กับเสน่ห์ความงามของวัฒนธรรม ภูมิปัญญา ความหลากหลายของวิถีชีวิต อย่างชาวชุมชนตำบลถืมตอง อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน เป็นอีกหนึ่งตำบลที่มีวิถีชีวิตภายใต้แนวคิด ตำบลเข้มแข็ง ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้คนในตำบลปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อให้มีอาหารเพียงพอปลอดภัย และมีคุณค่าทางโภชนาการ เหลือจากการบริโภคก็สามารถนำไปแบ่งปัน หรือจำหน่ายได้ สร้างรายได้ในครัวเรือน สร้างเศรษฐกิจที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน กลายเป็นตำบลที่เข้มแข็งกว่าเดิม
ก็เรียนว่าเป็นภารกิจนะครับที่สำคัญ ของ กรมการพัฒนาชุมชนภายใต้ภารกิจหลักของกระทรวงมหาดไทยนะครับ ซึ่งการนำมาสู่โครงการนะครับตำบลเข้มแข็งด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยก็จะเห็นถึงการพัฒนานะครับฐานรากของชุมชนหมู่บ้านตำบล ซึ่งเป็นพื้นฐานหลักของสังคมไทย ให้มีความเป็นดีอยู่ดี มีอาชีพที่มั่นคงในพื้นที่ก่อนที่จะไปพัฒนาสู่เศรษฐกิจในภาพรวมในระดับประเทศต่อไปตรงนี้จึงให้ความสำคัญนะครับ
การขับเคลื่อนงานภายใต้ตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้ เกิดจากความร่วมมือของคนในตำบลถืมตอง และกรมการพัฒนาชุมชนที่ผลักดันและพัฒนาตำบลให้เกิดความเข้มแข็ง สู่ความสุขอย่างเต็มเปี่ยม
ชุมชนเข้มแข็งเนาะเริ่มจากหมู่บ้านเริ่มจากความคิด และก็การรวมกลุ่ม โดยไป รวมกลุ่มในก่อนแล้วก็ไปขอ ความรู้ ก็อบรม ส่งเสริมอาชีพ เฉพาะเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะเน้นว่าพืชผักสวนครัวรั่วกินได้นะตามโครงการเปิดเขต เพราะว่าปลูกอยู่มันตามคำเมืองของเขาเนี่ยว่าปลูกอยู่ปลูกกินปลูกให้พอกิน นะเหลือกินก็ขายแต่ส่วนมากก็ยังไม่ได้ขายกันปลูกอยู่ปลูกกินถ้าไม่ได้ซื้อ ในแหล่งผักพืชผักแล้วก็เป็น อาหารที่มั่นคงและมันต้องไปซื้อกิน ถ้าการพัฒนานั้นต้องเจอจากความคิดของคนในกลุ่มความคิดของในหมู่บ้านเจ้าหน้าที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามาเป็นพี่เลี้ยงหรือผลักดันในด้านบางครั้งอาจจะได้เปิงด้านวิชาการ นะครับ ความรู้ต่างๆในชุมชนของตำบลถืมตองมีความหลากหลายเนาะ อย่างส่งเสริมอาชีพในด้านสายงานของพัฒนาชุมชนเนี่ยส่วนมากก็ จะมีการอบรมส่งเสริมอาชีพมีอาชีพที่ทำการทำของสำรวยการทำสารซ่าสารตะกร้า เป็นวัสดุท้องถิ่นส่วนมากก็สายพัฒนาชุมชนเนี่ยส่วนมากก็จะได้ สอนให้ใจวัตถุท้องถิ่นนะ
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ค่าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืน สู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
วันศุกร์แบบนี้ทีมงานชอบให้คุณผู้ชมได้ลุ้นพิธีกรก็ลุ้นไปด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ยอมบอกเลยว่าในช่วงหน้ามีอะไรแต่ที่แน่ๆ ทีมงานแอบกระซิบมานะคะว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะว่าน่าสนใจจริงๆ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ